ณ หมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากความวุ่นวายในเมือง ก็ได้มีนายพรานผู้หนึ่งชื่อว่าพรานอ่ำ ทุกครั้งที่พรานอ่ำเข้าป่านั้น ก็จะได้แต่เพียงพืชพันธุ์สมุนไพร หรือไม่ก็ผลหมากรากไม้เท่านั้น ส่วนน้อยจริงๆก็อาจจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเช่นกระต่ายป่าบ้างไก่ป่าบ้างหรืออาจจะเป็นปลาไปเลยก็มี เพราะนิสัยส่วนตัวของพรานอ่ำไม่ชอบเบียดเบียนใครจะยิงสัตว์ก็เพื่อเป็นอาหารยังชีพเท่านั้น เฮ้ยพรานใหญ่เข้าป่าอีกแล้ว คราวนี้จะได้อะไรกลับมาวะ ข้าเดาว่าไม่กล้วยกับพวกรากไม้นั่นแหละ อ่ะยังมากกับไก่ป่าแล้ววะ <laughs> บรรดานายพรานชาวบ้านต่างหัวเราะกันสนุกสนาน โดยไม่แคร์เลยว่าพรานอ่ำจะได้ยินเพราะถึงแม้จะได้ยินพรานอ่ำก็เลือกที่จะไม่เก็บเอาคำพูดถากถางนั้นมาใส่ใจ แต่ในการเข้าป่าครั้งนี้กลับทำให้ชีวิตของพรานอ่ำเปลี่ยนไป เพราะในค่ำคืนนั้น ขณะที่พรานอ่ำกำลังพักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็มีเสียงเสือคำรามดังยาวใกล้ๆกับที่ตนพักแรมอยู่ เสียงแบบนี้มันกำลังกินเหยื่ออยู่แน่ๆ เราย้ายไปพักยังจุดอื่นน่าจะดีกว่า พรานอ่ำบ่นพึมพำและเก็บข้าวของเตรียมย้ายไปยังจุดหมายถัดไปแทน แต่ในขณะนั้นเอง พรานอ่ำก็ได้ยินเสียงของลูกลิงร้อง น้ำเสียงดูเหมือนกับเจ็บปวดจนแทบขาดใจ พรานอ่ำซึ่งเป็นคนใจอ่อนและเมตตาสัตว์ผิดวิสัยนายพรานทั่วๆไปอยู่แล้ว จึงรีบเดินไปดูทางต้นเสียงนั้น ภาพที่เห็นตรงหน้าคือเสือดาวตัวใหญ่ กำลังกัดกินแม่ลิงตัวหนึ่งอยู่ และใต้อุ้งเท้าอันใหญ่โตราวกับหม้อแกงนั้นก็ตะปบลูกลิงตัวน้อยสีขาวเอาไว้ ลูกลิงร้องด้วยความเจ็บปวดจากแรงกดและกรงเล็บของเสือตัวนั้น พรานอ่ำเห็นดังนั้น จึงรีบยิงปืนขึ้นฟ้าทันที เพื่อหมายจะให้เสือตกใจและวิ่งหนีไป แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเหมือนดังที่พรานอ่ำคิด เพราะนอกจากเจ้าเสือดาวตัวนั้น จะไม่ยอมหนีไปไหนแล้ว ยังกลับหันมามองที่พรานอ่ำ พร้อมกับแยกเขี้ยวคำรามใส่ ก่อนที่จะจู่โจมพรานอ่ำด้วยความรวดเร็ว ราวกับสายฟ้า ด้วยความตกใจพรานอ่ำจึงยิงปืนไปที่เสือดาวนั้นอย่างไม่ตั้งใจ แต่กระสุนปืนเจ้ากรรม กลับดีดพุ่งเข้าทะลุไปในดวงตาของเสือดาวเข้าอย่างจัง ลูกกระสุนหมุนควงทำลายสมอง จนเสือตัวนั้น สิ้นชีพลงในทันที พรานอ่ำมองดูซากเสือด้วยความสงสารและความรู้สึกผิด ข้าขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจยิงเอ็งจริงๆจากนั้นพรานอ่ำก็ได้มองไปที่ลูกลิงเผือก ซึ่งอ่อนละทวยด้วยความกลัว ก่อนที่จะอุ้มขึ้นมากอดไว้แนบอกของตน แทนแม่ของมัน ไปกับข้าก่อน แข็งแรงแล้วค่อยกลับเข้าป่านะ ในคืนนั้นพรานอ่ำก็ได้นอนพักแรมในป่าบริเวณนั้น โดยมีลูกลิงหลับแนบอยู่บนอก ด้วยความอ่อนเพลีย ในเช้าวันถัดมาพรานอ่ำที่ตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียก็รีบมองหาลูกลิงใกล้ๆแถวนั้นแต่ก็ไม่พบ และคิดในใจว่า ขณะตนเองหลับ ลูกลิงคงจะหนีไปตอนนั้นแล้ว แต่แล้วจู่ๆพรานอ่ำก็ต้องสะดุ้งเฮือก เพราะได้ยินเสียงคนร้องไห้ฟูมฟายขึ้นมาใกล้ๆกับป่าบริเวณที่ตนพักแรมอยู่ โอ้ไอ้ดำใครฆ่าไอ้ดำลูกกู อุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก กลับมาโดนพรานที่ไหนฆ่าตายกันวะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ชายชราเจ้าของเสือตวาดก้องพร้อมกับหันหน้ามาทางที่ที่พรานอ่ำอยู่ พรานอ่ำจึงค่อยๆเดินออกมาจากป่าด้านข้างแล้วก็พบกับชายชรา ที่ไว้หนวดเครายาว นุ่งห่มด้วยผ้าหนังเสือ ดูราวกับผู้บำเพ็ญตนที่ละทิ้งทางโลกเข้ามาหาสัจธรรมในป่าลึก ฉันพรานอ่ำเองจ้ะ แล้วเสือนั้นฉันก็พลั้งมือยิงเอง เพราะจู่ๆมันก็กระโจนจะมาขย่ำฉันนะจ้า เอ็งไม่ต้องมาแก้ตัว เสือที่ข้าเลี้ยงเอาไว้มันเชื่องจะตาย ไม่มีทางที่มันจะทำร้ายคนได้หรอก แต่แต่ ฉันไม่ได้โกหกนะ ชายชรานักพรตจ้องมองพรานอ่ำด้วยความเดือดดาลแววตาแดงก่ำตัวสั่นเทิม ก่อนแงหน้าร้องโหยหวนด้วยความอาฆาตแค้น นักพรตก็ส่งกระแสพลังฌานอันเข้มข้นเข้าไปที่บริเวณคอของพรานอ่ำแล้วท่องคาถาว่า วาโยกาสินัง พรานอ่ำเอามือบีบลำคอตัวเองในทันทีเพราะจู่ๆอากาศที่ต้นหายใจเข้าก็เบาบางลงเรื่อยๆ <laughs> ไม่ต้องกลัว ข้าไม่เองตายเร็วนักหรอก พรานป่าล่าเนื้อแบบเอง มันต้องทรมานให้ถึงที่สุดก่อนตาย <laughs> นักพรตหัวเราะด้วยความสะใจและภาคภูมิใจในอิทธิฤทธิ์กำลังจิตของตน ที่บรรลุเข้าฌานสี่และเชี่ยวชาญในกสิณลม อันเป็นหนึ่งในกสิณสิบ ที่ผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายต่างฝึกฝน นักพรตผ่อนปลนพลังจิตของตนเองลง ทำให้พรานอ่ำพอจะหายใจเอาอากาศเข้าไปได้อีกเฮือกใหญ่ ท่านนักพรตได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ให้ไว้ชีวิตเองน่ะเหรอ ยอมได้สิ ไอ้ตัวข้า มันก็เป็นคนมีเมตตาซะด้วย เมื่อพรานอ่ำได้ยินก็ดีใจรีบก้มลงไหว้นักพรตก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วเดินจากไป เดี๋ยวก่อน ใครใช้เองไป แต่แต่ ท่านบอกว่าจะไว้ชีวิตข้า ใช่ ข้าบอกว่าจะไว้ชีวิตเอง แต่ข้าไม่ได้บอกว่าจะปล่อยเองไปซะหน่อย จงกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าแทนเสือตัวนั้นเสียเถอะ แล้วข้า จะเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดี <laughs> เมื่อพูดจบนักพรตก็ท่องคาถางึมงำฟังไม่ได้สับ สักพักบรรยากาศรอบๆป่าก็ได้เปลี่ยนไปท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน สัตว์ป่าต่างแตกตื่น ราวกับกำลังหนีไฟที่ไหม้ป่า ใช่แล้ว คาถาที่นักพรตท่องเอ่ยออกมานั้น ล้วนแต่เป็นคำสาปโบราณ ผู้ที่จะได้ใช้ต้องมีพลังจิตอันเข้มแข็งเท่านั้นเพราะมันคือ คำสาปเสือนั่นเอง ถ้าผู้ใดได้โดนคำสาปนี้เข้าไปก็จะค่อยๆกลายร่างเป็นเสือ โดยเริ่มตั้งแต่จิตใจเป็นลำดับแรก แววตาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปจนกระทั่งในที่สุด ก็จะกลายเป็นเสือสมิง ที่เป็นคนก็ไม่ใช่เป็นเสือก็ไม่เชิง ในขณะที่คำสาปพุ่งไปหาพรานอ่ำนั้น จู่ๆลูกลิงน้อยก็วิ่งออกมาจากพุ่มไม้กระโดดเอาตัวของมันเข้าไปขวางคำสาปไม่ให้ไปทำร้ายผู้มีพระคุณได้ ด้วยความรุนแรงของคำสาปนั้นทำให้อวัยวะภายในของลิงน้อย ล้วนแหลกเหลว ก่อนที่มัน จะนอนฟุบลงที่พื้น กระอักเลือดตายอยู่ตรงนั้น ไอ้ลิงเวรโผล่มาจากไหนวะเนี่ย ตายซะได้ก็ดี แต่ทันใดนั้นเอง ร่างของลิงน้อยนั้นก็ได้มีแสงสว่างผุดขึ้นมาจากภายใน แสงสว่าง กลายเป็นดวงแก้วสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ ไอหมอกควันหนาทึบ ปกคลุมร่างของลิงน้อยเอาไว้ สร้างความประหลาดใจ ให้กับนักพรตและพรานอ่ำไม่น้อย แต่หลังจากหมอกควันจางลง ความประหลาดใจบนใบหน้านั้นก็เปลี่ยนเป็นความตกใจแทนเพราะร่างของลิงน้อยได้หายไปแล้ว กลับกลายมาเป็นร่างของชายหน้าคล้ายลิงรูปร่างกำยำล่ำสันสูงใหญ่เต็มไปด้วยมัดกล้ามอันทรงพลัง ในมือถือคทาตรีเพชร ส่องรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา ดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง ชายคนนั้นหันมามองพรานอ่ำด้วยความเมตตาส่วนพรานอ่ำเองก็รู้สึกว่าความกลัวในจิตใจล้วนมาลายหายไปสิ้น แล้วชายคนนั้นก็ชี้คทาไปที่นักพรตด้วยท่าทีดุดันพร้อมกับกล่าวว่า ไอ้นักพรตชั่วอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรมาจนได้ฌานสี่ แถมยังได้อภิญญา แทนที่จะละเรื่องทางโลกเข้าแสวงหามรรคา กลับทำตัวไฟต่ำ รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า เจ้าจะได้สิ้นชื่อในวันนี้ นักพรตถูกด่าว่าจนหน้าแดงเพราะความโกรธ แล้วก็ใช้พลังกสิณปิดกั้นอากาศเหมือนกับที่ทำกับพรานอ่ำอีกครั้ง แต่มันกลับไม่ได้ผลเลยกับชายคนนั้น <laughs> กสิณลมของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ตราบใดที่โลกนี้ยังมีลมพัด ข้าก็ไม่มีวันตาย นักพรตได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาเพราะจากรูปร่างลักษณะท่าทางแล้วก็คล้ายกับเทพตนหนึ่งที่ตนรู้จัก และหรือว่าท่านคือ เทววานร ชายหนุ่มมองนักพรตด้วยสีหน้าอันเรียบเฉย พร้อมกับฟาดคาถาในมือออกไปสุดแรง ก่อให้เกิดลมพายุโหมพัดจนต้นไม้ใหญ่หักโค่น ล้มทับนักพรตตายอยู่ณตรงนั้น แล้วชายหนุ่มก็หันมาพูดกับพรานอ่ำว่า ขอบใจท่านมากนะที่ได้เมตตาช่วยเหลือบริวารของข้า ข้าขอให้ของในย่ามนี้เป็นการตอบแทนน้ำใจท่านก็แล้วกัน พรานอ่ำก้มลงไหว้แต่พอเงยหน้าขึ้นมาก็ไม่พบใครแล้ว จากนั้นพรานอ่ำก็เก็บข้าวของเดินทางกลับหมู่บ้าน อ้าวเฮ้ยพรานใหญ่กลับมาแล้ว ขอข้าดูซิว่าได้อะไรมา ชาวบ้าน ยังคงถามพรานอ่ำด้วยสีหน้าดูถูกอย่างเห็นได้ชัด แถมยังถือวิสาสะ เปิดย่ามออกดู แล้วก็ต้องตกใจจนล้มลงเพราะในย่ามนั้น กลับมีทองคำอยู่มากมาย ทะ ทองคำ ใช่แล้วเข้าป่าคราวนี้ข้าไม่ได้อะไรกลับมามากนักหรอกก็ได้แต่ไอโลหะสีเหลืองๆมาก็แค่นั้นกินก็ไม่เห็นจะได้ พรานอ่ำหัวเราะเสียงดังก่อนที่จะเก็บย่าม แล้วเดินหายเข้าไปในบ้านทิ้งให้ชาวบ้านมองตามหลังไป ด้วยความอิจฉา